คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยเราเนี่ยมีโครโมโซมมีสารพันธุกรรมอยู่ในตัวของสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่โครโมโซมของสิ่งมีชีวิตมันผิดปกติไป มันก็จะส่งผลให้สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเนี่ยมันมีลักษณะรูปร่างหน้าตาที่มันผิดปกติไปจากลักษณะทั่วๆไปครูยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าคนเราเนี่ยมีโครโมโซมที่ขาดหรือเกินสิ่งที่ตามมาเป็นอะไรเป็นดาวน์ซินโดรมบ้างปากแหว่งเพดานโหว่บ้าง นิ้วเกินบ้าง นี่คือลักษณะทั้งหมดที่เกิดจากความผิดปกติถ้าเป็นมนุษย์ แต่สำหรับในพืชทั่วๆไป ถ้ามันเกิดความผิดปกติขึ้นมาเนี่ยคือโครโมโซมมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือจะทำให้คุณเห็นสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยมันมีลักษณะที่ใหญ่โตผิดมนุษย์มนาเขา และนี่แหละมันคือต้นกำเนิดและที่มาของกล้วยที่คุณเรียกว่ากล้วยยักษ์ เพราะกล้วยยักษ์จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกลายพันธุ์ของกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง ที่เกิดจากโครโมโซมของมันเนี่ยเพิ่มจำนวนชุดขึ้นไป กล้วยเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตั้งแต่โครโมโซมที่เป็นสองชุดสามชุดสี่ชุด สังเกตลักษณะง่ายๆเลย ถ้ากล้วยมีโครโมโซมสองชุด กล้วยลูกจะเล็ก เช่นกล้วยเล็บมือนาง กล้วยไข่ แต่ถ้ากล้วยมีโครโมโซมสามชุด ก็จะมีลักษณะทั่วๆไปไม่เล็กไม่ใหญ่อย่างที่คุณเห็น เช่นกล้วยน้ำว้าบางชนิดกล้วยหักมุก กล้วยนมสาว พวกนี้เนี่ยคือมีโครโมโซมสามชุด แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่โครโมโซมของกล้วยมันเพิ่มขึ้นไปเป็นสี่ชุด คุณก็จะเห็นกล้วยนั้นเนี่ยมีความใหญ่ผิดปกติไป ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นกล้วยเทพรส และกล้วยที่ครูพูดถึงในคลิปนี้ก็คือกล้วยยักษ์นั่นเอง ครูกำลังจะบอกคุณว่ากล้วยยักษ์มันก็คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องนั่นแหละ แต่มันเกิดจากการที่วันนี้มันมีโครโมโซมที่ผิดปกติเพิ่มขึ้นไป ซึ่งมันเป็นลักษณะที่หาไม่ได้ง่ายในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเลยรู้สึกตื่นเต้น มันไม่แปลกเลยที่คุณอยากจะปลูกกล้วยยักษ์ แต่ก่อนที่คุณจะปลูกวันนี้ครูอยากให้คุณเข้าใจแบบนี้และให้รู้ก่อนว่าว่ากล้วยยักษ์เนี่ยมันไม่ใช่สายพันธุ์ของมัน แต่มันเกิดจากความผิดปกติของกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องทำให้มันได้ลักษณะที่ลูกใหญ่ ต้นใหญ่ ใบใหญ่ ใหญ่ไปหมดทุกอย่างเลยอะถึงได้เรียกว่ากล้วยยักษ์นั่นเอง มันคือสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปเจอกล้วยที่มันมีขนาดใหญ่ หรือมีลักษณะที่มันผิดหูผิดตาไป ปลีแทงออกกลางลำต้น ปลีออกมาร้อยปีพันปี คุณไม่ต้องไปตกใจ นั่นคือธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่มันอาจจะเกิดจากการผิดโครโมโซม ผิดพันธุกรรมของมันไปก็ได้ คนยังมีนิ้วเกินได้เลย คนยังมีคนแคระได้เลย คนยังเป็นดาวน์ซินโดรมได้เลย แล้วทำไมธรรมชาติที่เป็นต้นไม้มันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นไม่ได้ และก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากได้กล้วยที่เป็นกล้วยยักษ์พันธุ์แท้ๆ ติดต่อมาที่สวนเกษตรมนตรีได้เลยค่ะ ตอนนี้ขุดกันทุกวันเลยนะคะ ที่จะส่งไปให้กับทุกๆคนที่อยากได้กล้วยยักษ์เอาไปปลูกกัน แต่ต้องบอกนะคะว่าต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้ขุดออกทุกวันเลย เพราะฉะนั้นใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ รีบๆกันหน่อยนะคะ ของดีมีจำนวนจำกัดนะ ฝากไว้ค่ะ สวนเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดินที่ดีที่สุดให้กับคุณ